สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้อง ข่อยมาถ่ายห้างให้เบิ่งเนาะค่ะห้างขายของอยู่หม้องข่อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ มีอันเพื่อนใน YouTube ขอมาเนาะค่ะว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเด้ข่อยก็ถ่ายให้เบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะเร็วเกินไปเนาะค่ะ เพราะว่าข่อยฟ้าวเนาะ ขนมปัง อันนี้ข่อยก็จะถ่ายให้เบิ่งแบบใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าข่อยบ่ได้ฟ้าวไปไสก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็นี่แหละ กุ้งหอย กุ้ง เอ้ย กุ้งพะนะปลาไก่ Haluatko laittaa tämä uuni?
No en halua, kun mulla on pizza kotona. Ja
Syö pizzaa joka päivä. กินแต่พิซซ่า Niinkö?
niin.
โอ้ย
Haittaako mä menen ulos tuota? Mitä mä täällä teen? Ostaa yksi makkara. Ei tarvitse. Siinä on juustomakkara.
Tämä.
Se on juusto. Tarvii.
กอกชีสหยอหัวมันน่ะ
Kapannut se juusto kaksi kaksi viisi. Ka- vähän talo.
Mutta hyvä niinkö?
Niin, paljon paremmin.
Aha. แซ่บกว่าเพิ่นว่าเดะแต่แพงกว่าหน่อยนึง มา
Mä menen ulos, joo. Et sä tarvi mua apua.
Sinä ei tarvi mitään.
Ei. Mä oon hyvä.
Sinun pizza, mikä laittaa pizza?
Tää ei tarvi ostaa mitään.
Nothing, tämä?
Ei mitään. Kaikki on hyvä se pizza. Juusto on kotona, jalapeno.
Niin, tämä, tämä. Tarvitko tämä? Tämä hyvä laittaa pizza.
No ota yksi.
Mä ostaa riisiä.
Joo.
สิไปซื้อข้าวยอไปซื้อข้าวกล่องน้อยก่อนพี่น้อง เพราะว่าข่อยบ่ได้ไปพุ่น ไปซื้อถุงใหญ่ ต้องเอารถใหญ่ไปเนาะค่ะ ซื้อกล่องน้อยไปกินก่อน นี่พี่น้อง อันถั่วที่ข่อยบอก ที่ข่อยบอกพี่น้องในต่างแดนเนาะค่ะ ผู้ใดมักกินถั่วต้มเนาะค่ะ แบบนี้แซ่บ อันนี้ถั่วเหลืองแต่ข่อยบ่รู้ว่าอันนี้มันเป็นแบบใดเนาะค่ะข่อยบ่รู้บ่เคยกิน กะทิ อีหยังเนาะนี่ อ๋อ กะทิคือกัน เห็ดเบิ่งพี่น้อง เห็ดกระป๋อง อืมเอาเห็ดไปใส่ให้ผัวข่อยก่อนนะ ใส่พิซซ่า กินแต่พิซซ่าพี่น้อง เดี๋ยวข่อยซื้อข้าวอันนี้ไปก่อน จัสมิน จัสมิน ข้าวหอมมะลิ กับนม นมจืด ฝรั่งกินข้าวแล้วก็กินนมเนาะค่ะ บ่คือเรา เรากินน้ำ บางครั้งก็กินนม แล้วแต่อารมณ์อยากเนาะ อันนี้ก็ เป็นนมถั่วเหลืองเนาะค่ะเนาะ กล่องหนึ่งก็แปดสิบบาท บ้านเรา เหมือนน้ำเต้าหู้นั่นแหละพี่น้อง ข่อยกินอันนี้แล้วข่อยอ้วน <laughs> ข่อยกินอยู่พักหนึ่งข่อยก็เลยเซากินก่อน น้ำผลไม้ ท่านอยากมีแล้ว Terve จ่ายเงินก่อนพี่น้อง อันนี้ข่อยเอาไปกระดาษขาย ขายขวด ขายป๋องว่าหั่น Riittääkö?
Tässä on seitsemän kaksikymmentä.
Ja tämä.
Aa, joo. Jaa. Ja kuusi senttiä.
Kiitos, ei tarvi. พี่น้อง หยุดเวลาก่อนเด้อ ข่อยใส่เอาของใส่ถุงก่อน เสร็จแล้วปะ อยากเล่นเกมไหม แต่ตู้มันเต็ม มีอยู่สี่สิบเซนต์ บ่ถ่าดอก มิ
Painamaan.
มิกฮะ
Painamaan.
ซื้อของนี่ไง
Aa, öö.
เอออาเออเออ Miksi et Can I put here? Minun tämä ei hyvä. ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย สวัสดีนะคะ